วันนี้จะมาสอนทำการคัดกรองสมาชิกนะครับที่เข้ามาใหม่ โดยข้างต้นนะครับคือถ้าคนจะเข้า Discord นะครับ ก็คือต้องคัดกรองนะครับว่าต้องทำไง เนี่ยที่ผมทำไว้คือสมาชิกใหม่ต้องยืนยันอีเมลของตนเอง ต้องกดยืนยันประมาณนั้น ต้องติ๊กต้องกดยืนยันไอ้ตรงนี้จะเป็นคำถามครับ ถ้าคนเข้าใหม่ปุ๊บจะเป็นอย่างเงี้ย ผมลองปิดใช้งานนะปึ๊บอันนี้มันจะเป็นคำถามระบุข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ เป็นคำสั่งสั้นๆครับ อันนี้ก็พิมพ์ไปได้ อันนี้อันนี้ก็เป็นคำถามเพิ่มกฎหรือเราจะพิมพ์เองก็ได้ นี่คือกฎของเซิร์ฟเวอร์ เรากดแล้วเราก็ยืนยัน อ่ะ ผมอาจจะเป็นสามข้อก็ได้ เนื้อหาลามกเหยียดเพศเหมือนเดิม อันนี้คือกฎของปกติ แสดงตัวอย่างเนี่ยครับ กดอีโมจิของดิสจะเป็นไงบ้าง หน้าดิสจะเป็นยังไง ออนไลน์เป็นยังไงบ้าง ยอมรับปึ๊บแล้วกดส่งไป แล้วก็ยืนยันอีเมลของคุณนะครับ วิธีการทำการคัดกรองสมาชิกนะครับ โอเค แล้วเราก็เปิดการใช้งาน หน้าจอสมาชิกคนที่เข้าใหม่นะครับ จะเห็นคำบรรยายนะครับ ที่ผมเขียนไว้ แล้วก็ยืนยันอีเมล แล้วก็กฎกติกา ถ้าเขารับได้ก็คือการยอมรับนะครับ วิธีแค่นี้ก็คือการคัดกรองสมาชิกให้แบบมันดีขึ้นนะ เพราะว่าการคัดกรองสมาชิกให้ดีขึ้นอาจจะแบบได้สมาชิกที่คุณภาพนิดนึง หรือการคัดกรองพวกบอทพวกการยิงดิสต่างๆนะครับ โดยข้างต้น ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ